はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงจุดที่ใช้ในการฟาร์มวัตถุดิบในการอัปเกรดทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะที่เป็นขั้น meta ของปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงตัวอาวุธกันก่อนกันละกันนะครับสำหรับตัวอาวุธกับชุดเกราะที่เราจะมาทำการอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่ใช่ทุกซีรีส์นะครับมันจะเป็นแค่บางซีรีส์เท่านั้นซึ่งสำหรับใน patch ตอนแรกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวอาวุธซีรีส์เอคูเซริโอส่วนตัวชุดเกราะนั้นก็คือจะเป็นชุดเกราะอาระดับ สิบ ดาวซีรีส์เอคุทาชิสุอาร์เมอร์นั่นเองนะครับมันจะเป็น สอง ตัวที่เราจะสามารถทำการอัปเกรดกันได้ ซึ่งการอัปเกรดตรงนี้นะครับมันจะไม่ใช่แบบว่าเรานำอาวุธไปตีบวกอะไรเพิ่มนะแต่มันจะเหมือนกับเป็นการ trade กับ เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับซึ่งร้านค้า trade เนี่ยก็คือจะเป็นร้านค้าสีเขียว Item Trader เหมือนเดิมกันเลยนะครับอ่ะเราก็มาคุยกับ
どうも。
เอ็น พี ซี ที่ร้าน Item Trader แล้วก็เลือกหัวข้อสุดท้ายในตอนนี้นะครับมันจะเป็นหัวข้อที่มันจะเป็นการอัปเกรดตัวอุปกรณ์ของเรากันได้ ซึ่งในตอนแรกนี้จะมีแค่ตัวอาวุธกันก่อนนะครับและนี่ก็คืออาวุธระดับ สิบเอ็ด ดาวตัวใหม่ที่เป็น meta ใน patch ตอนนี้กันเลยนะครับนั่นก็คืออาวุธซีรีส์ Duo Serio นะครับมันจะเป็นอาวุธที่เราต้องใช้ขั้นก่อนก็คือตัวซีรีส์ เอกูเซริโอเนี่ยมาทำการอัปเกรดแต่ว่าไม่ได้ใช้แค่ตัวอาวุธนะครับเราต้องมีวัตถุดิบกันด้วยซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบชิ้นใหม่นั่นเองนะครับจะเห็นว่าเป็นสองไอเทมใหม่แล้วก็ใช้ในจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะกันด้วยนะครับอ่ะเริ่มจากชิ้นแรกก็คือจะเป็นหินสีฟ้าคาดดำแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวไอเทมเอกูเซล่าโวลูโตนะครับอันนี้เป็นชื่อฝั่งญี่ปุ่นนะแต่ว่าชื่อฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยจะใช้อีกชื่อหนึ่งจะมีชื่อว่าเอโวลูโวนะครับชื่อแตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันคือไอเทมตัวเดียวกันนะแค่ชื่อเรียกของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ อันในการอัปเกรดแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวไอเทมที่หน้าตาเนี่ยเหมือนกับตัว Ginder ที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับแต่ว่าสีไม่เหมือนเดิมนะอันนี้เนี่ยมันจะเป็น Grinder ขั้นอัปเกรดนะครับมันคือตัว Progre Ginder สำหรับตัว Progre Ginder นะครับต้องใช้จำนวน สองร้อย ชิ้นถึงจะสามารถทำการอัปเกรดตัวอาวุธกันได้ก็คือตัว Evoluvo เนี่ยใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตัว Grinder ขั้นอัปเกรดจะใช้ สองร้อย ในการอัปเกรดตัวอาวุธซีรีส์ Duo Serio หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นไอเทมใหม่ที่ใช้จำนวนแบบค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะอ่ะและทีนี้ สอง ชิ้นนี้เนี่ยหาจากไหนกันล่ะมันหาจากในพื้นที่ใหม่ที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับมันจะเป็นทางของฝั่งสุเทียเขตภูเขาไฟลาวานะครับแล้วก็เป็นตรงบริเวณเมดิโอล่า
ありがとうございました。
Outer Area หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นโซนข้างบนตรงนี้ที่ได้มีการเพิ่มเกาะเล็กเกาะน้อยเนี่ยที่ตรงด้านบนซ้ายตรงนี้เข้ามากันแล้วนะครับคือแต่เกาะตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบพื้นแมกมาโล่งๆกันเลยนะแต่คราวนี้มีแพลตฟอร์มเพิ่มเติมเข้ามามีการเพิ่ม monster เข้าไปซึ่ง monster ตรงนี้นะครับมันจะมีแบบเป็นเวอร์ชั่น Megalotic ซะส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าหากว่า เราเล่นตี monster ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการเจอกับตัว trial กันด้วย มันจะเป็น trial ที่จะแบบให้เราวนฟาร์มตรงเกาะพวกเนี่ยวนกันไปวนกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัว trial เนี่ยมันก็จะมีการเจอกับ monster ที่หลากหลายมาก ทั้งแบบ Megalotic Equalizing Enemy ตัว Gigantic ก็มีขบวน Gigantic ก็มา หรือแม้แต่ Dead Enemy ก็มาด้วยเช่นกันนะครับมันคือจุดที่เราสามารถฟาร์มทั้งไอเทมตัวใหม่ได้ แล้วก็ถ้าหากใครที่อยากจะไปฟาร์มพวก Lord Gigas Lord Dead Enemy ที่นี่ก็สามารถมาฟาร์มหาได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เลเวล monster ตรงเกาะพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเลเวล เก้าสิบห้า กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งก็เป็นจุดที่เราสามารถมาเก็บเลเวลได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เมื่ออเราทำการผ่านตัว trial ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีการสะสมเรื่องของจำนวนไป แล้วก็เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ เราจะสามารถไปเจอกับบอสที่ตรงกลางลานได้ ก็คือเมื่อก่อนในตรงกลางลานตรงนี้นะครับ มันจะเจอกับพวกขบวน Gigantic กับตัวบอสใช่ไหมแต่คราวนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว จะเจอแต่ตัวบอสอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นตัวบอสอาหมาคาบดาบกับตัวบอสอาอันจูลุก็คือบอสสมัย episode หกของ pso ทู นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Gigantic กันด้วย แล้วก็เลเวลเนี่ยเลเวล เก้าสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดที่เราสามารถวนตี trial แล้วก็มาตีกับบอสกลางลาน แล้วก็วนกลับไปเนี่ยวนฟาร์มวนฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ายิ่งมีผู้เล่นมาเยอะ ก็เจอกับ trial ที่อามาแบบทีๆมากันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถมาฟาร์มทั้งไอเทมตัวใหม่ แล้วก็หาทั้งตัว Lord Garment Capsule ที่เป็นแบบระดับสูงๆกันได้ด้วยเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าตัว trial ที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า side mission เป็นภารกิจรองกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งภารกิจรองพวกเนี้ยก็จะมีตั้งแต่หากชิ้นส่วนของตัว monster มีการทำตัว monster ให้มีการล้มลง หรือไม่ก็ห้ามตายครบกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยก็จะมีการบอกอยู่ตรงด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราทำผ่านได้เนี่ยมันก็จะมี buff พิเศษอย่างเช่น เพิ่มเรื่องของจำนวนแบตเตอรี่ให้เราสามารถใช้งาน MARS เนี่ยได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ในตัวฉากนั้นก็จะมีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว decoy ที่เป็นตัวล่อ แล้วก็จะมีตัวดอกไม้ที่มันจะสามารถระเบิดสร้างความเสียหายแบบเป็น Element Down ได้ แล้วก็ยังสามารถฟื้นเลือดให้กับเรา และเราจะไม่โดน damage จากแมกมาถ้าหากว่าอยู่ในวงของตัวดอกไม้กันด้วยนะครับ มันจะเป็นโซนที่ถึงแม้ว่าเลเวลของ monster เนี่ยจะสูงจนแต่ตัว Megalotic เนี่ยก็จะมีตัวช่วยพวกนี้ให้เราสามารถฟาร์มกันได้แบบง่ายๆกันอยู่ด้วยนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือจะเป็นจุดฟาร์มใหม่ที่แรกนะครับ ก็คือจะเป็นตรงบริเวณ Medeora Outer Area หนึ่ง นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าเราทำการฟาร์มตีตัว Trial ไปตีบอสกลางลานแล้ววนกลับมาไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะเจอเหมือนกันเลยเนี่ย นั่นก็คือตัวไอเทม Evoluvolt นั้นจะมีเยอะกว่าตัว Grinder นะครับ จะเห็นว่าผมมีตัว e q u s e l a Voluto เนี่ยเป็นแบบหลักพันอันกันเลย แต่ว่าตัว Progre Ginder เนี่ยผมมีแค่ สองร้อย เองนะ อันนี้คือจำนวนทั้งหมดที่ผมมีในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือผมมีอันเนี้ยพันกว่าอัน แต่ในทางกลับกันเนี่ย อันเนี้ยมีแค่ สอง ร้อย ซึ่งอันนี้นะครับด้วยความที่ว่าตัวไอเทมชิ้นแรกอย่าง Evoluvolt เนี่ยมันเป็นของที่ drop จากบอสกลางลานเยอะมาก คือบอสกลางลานบอสใหญ่เลยเนี่ยมัน drop ประมาณสัก สี่ถึงแปด ชิ้นต่อตัวต่อรอบ แล้วก็ตัว trial นะครับเวลาที่แบบเราไปเจอพวกบอสต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีการ drop ไอเทมชิ้นเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลย แต่ว่าตัว Progre Ginder เนี่ยจะ drop น้อย คือตัว Progre Ginder นะครับจุดเด่นของมันเนี่ยมันมี drop จากหลายที่และ drop จาก monster ทุกตัวที่อยู่ในโซนนั้นๆ ซึ่งอันเนี้ยด้วยความที่ว่ามัน drop แค่ครั้งละอันครั้งละอันเท่านั้นไม่เหมือนกับตัวชิ้นแรกที่บางครั้งเนี่ย drop จากตัวหนึ่งเนี่ยสี่ชิ้นบ้าง หก ชิ้นบ้าง แปด ชิ้นบ้างอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ถ้าหากว่าเราวิ่งแบบนั้นน่ะจะเจอกับตัว Evoluvolt อ่ะเยอะกว่าตัว Ginder แล้วถ้าหากใครที่อยากจะฟาร์มตัว Progre Ginder เนี่ยมันมีเทคนิคไหมก็มีเหมือนกันนะครับเทคนิคที่ว่าเนี่ยก็คือให้เราวิ่งแค่โซนด้านอาฝั่งของเกาะเท่านั้น แต่ว่าตัวบอสใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องไปตีนะครับด้วยความที่ว่า Progre Ginder drop จาก monster ทุกตัวในโซนนั้น หมายความว่าถ้าหากเราทำการตีแต่ monster ตรงบริเวณนั้น เวลามีประกาศบอกว่าเอ้ยมีบอสใหญ่มาแล้วนะ เราไม่ต้องไปเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้จะไปหาตัว Evoluvolt เราจะเน้นมาที่ตัว Progre Ginder ก็คือทำการวนฟาร์มตี monster เนี่ยวนในฉากไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้ตัวช่วย decoy ล่อรอ monster ให้ระเบิดใส่ monster มีการตีกับดอกมาให้มีการระเบิด damage สร้างใส่ตัว monster อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการที่เราสามารถตี monster ตรงนั้นนะได้เร็วมากขึ้น ฟาร์มกันได้เยอะมากขึ้น แล้วก็จะได้รับตัว Progre Ginder เยอะกว่าตัว Evoluvolt กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาที่ว่า เอ้ย เรามี Grinder น้อยเนี่ย ก็ลองไปวิ่งฟาร์มแต่ตัว monster เล็กๆ แต่ว่าไม่ต้องเน้นบอสมากก็จะได้รับตัว Grinder มากันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่คือเทคนิคในการฟาร์มตัว Progre Ginder สำหรับคนที่วิ่งแต่ตัว trial กับตัวบอสใหญ่อย่างเดียวนั่นเองนะครับ อ่านี่จะเป็นสอยเทมที่ใช้ในการอัพตัวอาวุธนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวชุดเกราะกันบ้าง สำหรับตัวชุดเกราะที่จะมีการอัปเกรดอัปเกรดนะครับก็คือจะเป็นชุดเกราะระดับ สิบ ดาวซีรีส์เอคุทาชิสุอาร์เมอร์มันจะเป็นชุดเกราะที่จะมีการอัปเดตได้ตั้งแต่ตอนช่วงกลางเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัวชุดเกราะที่เราสามารถทำการอัปเกรดได้ แล้วก็ต้องใช้ไอเทมในการอัปเกรดตัวใหม่กันด้วยนะครับ แล้วมันหาจากไหนกันล่ะ มันหาจากโซนต่อสู้นะครับ คือในวันนั้นเนี่ยมันจะมีการอัปเดต rank ใหม่ให้กับโซนต่อสู้ของฟานเทียก็คือจะเป็น นอยเซนแพนกับตัว Dex Base นั่นเองนะครับที่จะมี rank ใหม่เพิ่มเติมเข้ามา แล้วมันก็จะมีการ drop จากตัว monster ในโซนพวกนี้กันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เราต้องไปหาไอเทมตัวใหม่ใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ก็มีอย่างหนึ่งต้องใช้เหมือนกันด้วย นั่นก็คือตัว Progre Ginder นั่นเองนะครับ ก็คือสำหรับใครที่อ่าแบบว่าเออตอนเนี้ยเราฟาร์มของล็อตใหม่สลับตัวอาวุธเสร็จแล้ว แต่ว่าอยากได้ไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวชุดเกราะกันด้วย ก็แนะนำว่าให้ฟาร์มหาตัว Progre Ginder รอเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับ คือตัว Progre Ginder เนี่ยมัน drop จากทั้งในอ่า Medeora Outer Area หนึ่งโซนใหม่ตรงนี้ มีการ drop จากทั้งในโซนต่อสู้ที่จะมีการอัปเดตกันด้วย แต่ว่าสำหรับตัวไอเทม Evoluvolt เนี่ยมัน drop เฉพาะจากใน Medeora Outer ซึ่งอันนี้นะครับมันก็เหมือนกับเป็นการแยกโซนว่าเออโซนเนี่ยเราจะได้รับไอเทมชิ้นนี้เยอะ แต่มันจะเป็นการหาแค่ ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธ ส่วนตัวชุดเกราะเนี่ยมันจะไปอีกที่หนึ่งแต่ในทางกลับกันเนี่ย Progre Ginder ถึงจะ drop ยากกว่า แต่มัน drop ได้จากหลาย ๆ ที่ที่กำลังจะรออัปเดตเพิ่มเติมกันเข้ามานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้สำหรับใครที่มีการหาตัวไอเทมใช้ในการอาวุธเสร็จแล้ว ก็แนะนำว่าให้ไปหาตัว Progre Ginder เนี่ยเก็บรอเอาไว้ก่อนกันได้เลยนะครับซึ่งชุดเกราะเนี่ยอย่างขั้นต่ำเราต้องใช้ถึง สาม ชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ฟาร์มเก็บเอาไว้แบบเยอะๆกันได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเลยนะครับว่าทั้งตัวอาวุธอัปเกรดชุดเกราะอัปเกรดตรงนี้ถ้าหากว่าเราอัปเกรดไปแล้ว เราจะซื้อขายกันไม่ได้นะครับ จะเห็นว่ามีการเตือนว่าไม่สามารถขายในตัว My Shop อ่า Personal Shop กันได้ ก็คือมันเป็นอาวุธที่อัปเกรดมาแล้วปุ๊บเราต้องใช้เองนะครับ คือในขั้นแรกเนี่ยยังสามารถซื้อขายกันได้ แต่ว่าพออัปเกรดปุ๊บจะซื้อขายกันไม่ได้นะครับ บวกกับว่าตอนที่เราทำการอัปเกรดมาเป็นขั้นใหม่อันนี้เนี่ยมันจะโอนถ่ายความสามารถมาทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนการตีบวกตัวช่อง slot augment จำนวน augment เรื่องของ Fixa ตัว potential เนี่ยมันจะโอนมาทั้งหมดกันเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการอัปเกรดนะแนะนำว่าให้ทำการตีบวกทำทุกอย่างเกี่ยวกับตัวอาวุธเนี่ยให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ซึ่งได้บอกไว้ก่อนว่าแม้กระทั่งตัว Fixa หรือว่าสีสีตัวอาวุธเนี่ยมันก็จะโอนถ่ายมาที่ตัวชิ้นใหม่กันด้วยนะครับ บวกกับว่าการทำ multi weapon เนี่ยอันนี้บอกก่อนสำหรับการทำ multi weapon นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ คือการทำ multi weapon เนี่ยแนะนำว่าให้ทำก่อนที่จะเป็นการอัปเกรดไปกันละกันนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเกรดไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถใช้ขั้นก่อนเป็นวัตถุดิบได้ไหม แต่ว่าเพื่อความ safe ทำการทำ multi weapon ทำ Fixa แต่ถ้ามีสีก็ใส่สีเข้าไป มีการตีบทให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการอัปเกรดตัวอาวุธกับตัวชุดเกราะกันด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการฟาร์ม
ありがとうございました。
แล้วก็สถานที่ที่เราจะสามารถไปหาตัวไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธกับชุดเกราะของเรากันได้นะครับ ก็คือจะมีตรงบริเวณเมโดล่า Outer Area หนึ่งที่เป็นของตัวอาวุธ แล้วก็ในโซนต่อสู้ rank ที่ สอง นั้น ก็จะมีการเจอกับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวชุดเกราะกันต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องไปหาตัว Progre Ginder ที่ใช้ทั้งในตัวอาวุธกับชุดเกราะกันด้วย ก็อย่าลืมไปฟาร์มหากันด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดความสามารถของทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะเนี่ยเดี๋ยวจะขอย้ายไปเป็นคลิป Equipment กันละกัน ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน